สวัสดีค่ะ ดุษณีสปาชาแนลนะคะ คลิปนี้ ออกอากาศอยู่ที่อำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรค่ะ ทำเหรียญโปรยทานนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณป้า จันพนมอ่อนพุทธานะคะ ที่ มีจิตใจที่เป็นกุศล ทำเหรียญโปรยทานร่วมกันเนาะ นำโดยดุษณีสปาชาแนลนะคะนำมา ถวายทานนะคะ อุทิศให้แด่คุณแม่ จันดีเนตรมุกหรือแม่แจ่ม หรือว่าแม่ของพี่ดุษณีเองนะคะ แล้วก็นี่เป็นคุณพ่อ อ่า คุณพ่อเพ่งหมื่นสายนะคะ อันนี้จะเป็นของน้องสาวค่ะ ของ น้องอำนวยหรือว่า นางตื้ออำนวยเนตรมุกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของ อุทิศให้แด่ เจ้าภาพ อุทิศให้พ่อแดง ศรีวะอุไร น้องเบลศรีวะอุไรนะคะ ก็จะเป็นเครือญาติ โดยทำเหรียญโปรยทาน ก็มาครั้งนี้ งานเริ่มวันที่สิบหก โฮมวันที่สิบหก เริ่มแห่ กองยาววันที่สิบเจ็ดถ้าหากแม่ดุษณีบ่ติดขัดจังใดทางยโสธรก็ จะออกมาร่วม ไล่สดให้เพื่อนๆน้องๆเฮาได้เบิ่ง ได้ฟัง เหมือนเดิมเหมือนเคยเพราะว่าเป็นบ้านของเราเนาะ อ่าเป็นงานบุญบวชของพ่อ แดงศรีวะอุไรของน้องเบลศรีวะศรีวะอุไรปู่กับหลานค่ะ แล้วก็เป็นอ่าคุณแม่ ของแม่ดุษณีเองนะคะ คุณแม่จันดี แล้วก็คุณพ่อเพ่งนะคะ ที่เพิ่นก็เป็น อ่าคุณพ่ออีกท่านหนึ่งเนาะ คุณพ่อ เพ่งหมื่นสาย แล้วก็น้องอำนวยหรือว่าน้องตื้อน้องสาว ของพี่ดุษณีเองอีกเทื่อหนึ่งเนาะ คุณพ่อแดงศรีวะอุไรนี่แหละ สองปู่หลานนี่แหละเป็น บวช สองกองนะคะ ด้วยบุญและกุศลครั้งนี้กับเพื่อนๆ หรือว่าเครือญาตินะคะ ก็ขอส่ง กุศลส่วนบุญ ส่งไปให้ท่าน ผู้วายชนนะคะ หวังว่าผู้วายชนคงจะได้รับ ขอให้ท่าน ทุกท่าน ห้าท่านที่อยู่ในนี้เนาะ ขอให้สุขกายสุขใจนะ ถ้าท่านสุข อยู่แล้วก็ขอให้ท่านสุขยิ่งยิ่งขึ้น ด้วยผลบุญบารมีลูกหลานแผ่ส่วน กุศลไปให้ นะคะ ขอกราบขอบพระคุณคุณป้าพนมจันทร์อ่อนพุทธาด้วยนะคะ ที่เป็นกำลังหลักแรงหลัก ไม่ว่าจะเป็นแรง ที่ทำแล้วว่า แรงบันดาลใจหลายๆอย่างนะคะ ขอขอบคุณค่ะ ดุษณีสปาชาแนล